สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ครับ ชื่อนนท์ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างการอบรมเอเจนต์ติดปีกวันนี้เราได้อะไรไปบ้างช่วงเช้า
ครับ ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยครับ เรื่องการปิดบัญชี เรื่องการที่ว่าเราจะไปคุยกับแบงก์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะไม่ได้ความรู้ในด้านตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ได้เลย
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราจะได้โอกาสในการที่ว่าเราจะปิดเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆจากพี่เพื่อนด้วยอะไรด้วยครับ
ครับ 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 ได้ชอบไหมฮะการอบรมครั้งนี้
ครับ ชอบครับชอบครับ
ได้เลยอ่ะเรียนเชิญใครที่สนใจในรอบต่อไปให้มาอบรมเอเจนต์ติดปีกรุ่นที่สิบสองได้เลย
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ถ้าสำหรับใครที่สนใจที่จะมาเข้าร่วมนะครับ สามารถที่จะมาเข้าร่วมเอ่อเอเจนต์ติดปีกได้นะครับ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆแน่นอนเลยครับผม
อืม
ครับ
ได้เลยอ่ะอยากให้ขอบคุณคุณเพื่อนแล้วก็เอเจนต์ติดปีกที่จัดกิจกรรมวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมขอบคุณพี่เพื่อนครับสำหรับการกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็อยากให้มีจัดอีกเรื่อยๆนะครับ อยากให้เปิดโอกาสสำหรับเด็กเอ่อรุ่นใหม่ด้วยในการที่มาจะเรียนรู้ความรู้เอ่อในด้านแบบนี้ครับผมทั้งเรื่องการเอ่อปิดหนี้ให้กับลูกค้าปล่อยกู้บ้านนะครับ
อืม
ว่าวิธีการคุยจะเป็นยังไงรูปแบบจะเป็นแบบไหนก็รอติดตามกันดูนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ